เอายังบ่ทันพร้อมมาขน่อย พร้อมแล้ววะ พร้อมแล้วก็ไปแก้ผ้าออก
เขาจะมาขั้นถ่ายจะดูแรงใส่ไปเอาผู้หญิงอยู่กับอยู่เช้าสิว่าเบื่อดอกสิ
บ่ได้มาซอยเด้อ มายืนให้กำลังใจ
เขาจ้างกันวันเท่าไหร่จ้ะ จ้างกันวันเท่าไหร่
เส้นหาเนี่ย
เป็นม่วนนะเป็นม่วนแล้ว
จ้างอยู่บ่ยังจ้างอยู่บ่หับคนอยู่บ่ <laughs> หับ ลงบ่ก็ได้พร้อมบ่ โดยสำคัญ รับสมัครคนดำหน้า ผลทั้งนั้นก็โยนกาถาได้
บ้านเฮานี้ป้ากันนะ
เยอะสองคนแล้วเนาะสำนี้ ทางออกด้วย เอาแต่เพียงเกิกว่าเอาแม่ลงแม่กันหน่อยลงแม่ วันหนึ่งสองแสนห้า
ลงเก้าลงเก้าลำหน้าแล้ว
ของเก่า
กันน้อยดงดำนี่ เอาเพลนบ่ได้กินอะไร ให้หนึ่งผู้เดียวได้
หนึ่งสองสามสี่ action
ไปไทยไทยเนาะมันจริงก่อนรายการ
อ่ะอ่ะลงลงลงเขาหน่อยลง
เอาหน้าหน้าตัวนี้ก็บ่ฮับผู้ชายบ่ด้วย
อันนี้ตั้งแต่ผู้ชายผู้เดียวอันนี้
ผู้ชายใช่ผู้หญิงนะ ผู้หญิง
พูนไทยขาดอยู่ดุมพูนเนาะ
ไทยก็ไทยเขาโดนเจอได้ไทย
บ่ ไป ก็สิซอยเพิ่นก็ดีไป พาคนมาซอยดำหน้านี่ เป็นยัง
ใครจะเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหกเจ็ดให้นึงดอกก็ได้แล้ว
มันมาท้องสร้างเนาะ ฮะ
หืม
มันจะเป็นท้องหยังไงเจ้าเนี่ย มันไม่น่าท้องสร้าง
ซาแล้วนะหน่วยนั้นซาแล้วอยู่ดุม
เฮ็ดเอาเลย
บ่
เขาเฮ็ดแบบว่ามาอันนี้
อืม
ไปเกิดมาไทย มันเฮ็ดเฮ็ดบ่ทันได้
โอ้ดำได้คนก็เป็นตะมวนอยู่
เฮ็ดบ่ทันได้บ่ทันได้ปีนะ เขาต้องเป็นสติตัวเขา
พาหลวงพี่มาซอยดำหน้าว่าสิ
ไปไปอ้ายครับ
เนี่ยเนี่ยขึ้นบ่ได้นะ เพราะว่าลำแต่ลงไปเทิงนี่คือขึ้นบ่ได้
ต่ออีกให้เดิง ดินดมมันเห็นดำงวน ดิน
มันสิรถฟอร์ดเนาะ ก็รถฟอร์ดฟัง
<laughs> อวบเบิด
กาโปด กาบ่คือบ้านเฮา
ว่าใส่คนละสุด
กาบิน
ไปเฮ็ดแนวนี้ก็โดนด่าเบิดปีแล้วอยู่บ้าน
หน้าเขาบ่ฮับผู้สาว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวให้หนึ่ง เอายังบ่ทันพร้อมมาขน่อย พร้อมแล้ววะ พร้อมแล้วก็ไปแก้ผ้าออก
เขาจะว่าขั้นถ่ายจะดูแรงใส่เอ้าผู้หญิงอยู่กับอยู่เช้าสิเอาเบื่อดอกสิ
วะ วะ <laughs>
แต่แต่ไหนหูมีไม่ออกก็ยิ้มไม่ออก ยิ้มสิกล้องนี่แม่
ฮะ
น่ะไม่ออกอันนู้นยางไปไปหูนะ
อ้าวหมดทันได้เลิกฮอดเวลาเลิกเลิกแล้วพุ่นเนาะไปแล้วไปแล้ว งานมีขี้บ่อยงานไม่มีไม่ขี้เลย ยังสิลงลำหน้าล่ะ
เมาอ่ะ
เหนือขยายกล้าให้แล้วเด้อกูแจ้ง